ถึงวันที่ 4 ธันวาครับเป็นมหกรรมมวยไทยถล่มนักชกนานาชาตินั่นแหละครับ วันที่ 4 ธันวาที่สนามกีฬาโรงเรียนนายเรือสมุทรปราการครับ เรามาย้อนอดีตกันนิดนึงครับ ย้อนอดีตไปเมื่อปี 2533 ครับวันศุกร์ที่ 31 สิงหาคมครับหันหลังท่านผู้ชมนี่คือกังหันนรกหรือว่าฝรั่งอันตรายไอ้ผมทองครับ รามอน เด็กเกอร์ครับ ไฟนี้เจอกับซุปเปอร์เล็กศรอีสานพิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ที่เวทีลุมพินีครับ วันที่ 4 ธันวาครับไอ้ผมทองตัวนี้แหละครับ จะเป็นผู้นำทัพของนักชกชาวต่างชาติครับ7ชาติมาปะทะกับนักมวยไทยโดยการนำของสามารถพยัคฆ์อรุณครับ งานนี้ดูฟรีครับที่ปากน้ำต้องตามไปดูครับวันที่ 4 ธันวานะครับ มาดูซิว่า รามอน เด็กเกอร์เรียกว่าเป็นแกนนำของนักชกต่างชาติ7ชาติซึ่งจะมาเจอกับเจริญทองเกียรติบ้านช่องนั้น ใครครับ ใครจะเป็นหนึ่งครับเจริญทองรับหมัดของรามอน เด็กเกอร์อยู่หรือเปล่าครับ วันนั้นต้องดูครับหรือว่ารามอน เด็กเกอร์จะเจอแข้งของเจริญทองเกียรติบ้านช่องก็ต้องติดตามชมนะครับ วันนี้มาดูครับมาย้อนอดีต ระลึกถึงหน่อยครับว่าฝรั่งตัวนี้นั้นเป็นฝรั่งที่ใช้อาวุธมวยไทยที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งครับดูครับ ซุปเปอร์เล็กโดนไป โดนถึงเอียงเลยครับดูการเตะครับ ดูการออกแข้งของรามอน เด็กเกอร์ครับ นักชกชาวฮอลแลนด์ตัวนี้ครับ นักมวยไทยคนไหนนี่หลวมๆเจอเข้าโอ้โดนเลยครับดูครับนับแล้วครับโอ้โห ดูโดนนับเลยครับ ซุปเปอร์เล็กนี่โดนเตะนับนะครับ นับถึง8แล้วให้ชกต่อครับโอ้โหโดนอีกต้องระวังครับ ซุปเปอร์เล็กนี่เรียกว่าเป็นไอ้หมัดรีโมทครับโดนอีกแล้วครับ ดูสิครับว่าฝรั่งตัวนี้นะอันตรายแค่ไหนครับ นักชกไทยครับเจริญทองเกียรติบ้านช่องนี่ดูเอาไว้เลยครับ ดูแล้วทำการบ้านเอาไว้เลยครับเตรียมรับมือเขาให้ดีครับ อันตรายทุกอย่างครับมีศอกมีหมัดมีเตะ ดูครับ โอ้โหแล้ววินาทีทองโดนแล้วครับโดนของซุปเปอร์เล็กบ้างแล้วหยุดเหมือนกันครับ ซุปเปอร์เล็กก็เรียกได้ว่าเป็นนักชกที่หมัดหนักคนหนึ่งครับ เลือดไหลออกมาแล้วครับ รามอน เด็กเกอร์นักชกชาวฮอลแลนด์ครับ หรือเนเธอร์แลนด์นั่นแหละครับเนเธอร์แลนด์เดิมแล้วก็ฮอลแลนด์อันเดียวกันโอ้โหดูครับ ชกกันได้อย่างนี้ครับ ฉะนั้นมวยไทยที่จะรับมือกับเขานี่ต้องแกร่งจริงๆครับเจริญทองเกียรติบ้านช่อง คางนี่ต้องเสริมใยเหล็กเอาไว้เลยนะครับ กาดอย่าตกครับต่อคางซุกใต้หมัด ใต้แขนเอาไว้ครับ ดูครับ มวยคู่นี้ครับนี่ก็เป็นคู่มวยอีกคู่หนึ่งซึ่งอยู่ในความทรงจำของแฟนหมัดมวยครับเมื่อปี 2533 นะครับ3 ปีผ่านมาแล้วครับ ขนาดซุปเปอร์เล็กยังโดนถึงนับเลยครับ ธรรมดาที่ไหนครับ เละแล้วครับอย่างนี้ รามอนก็เริ่มจะเละเหมือนกันครับ แลกเลือดนะครับอย่างนี้นี่ครับนี่คือเลือดไทย เอาครับสาดแข้งดูครับท่านผู้ชมดูมวยคู่นี้แล้วให้คะแนนไปด้วยนะครับ ของเราโดนนับไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้โดนยำใหญ่แล้วครับ ไอ้ผมทองถูกยำแล้วครับฝรั่งอันตรายโดนยำดูครับ พร้อม พอได้จังหวะก็ลุกไล่ครับเอาคืนโอ้โหเลือดกลบปากเลยครับอย่างนี้โดนครับเราก็โดน โอ้โหสาดน้ำลดกันเลยครับอย่างนี้เปียกด้วยกันทั้งคู่โอ้โห ซุปเปอร์เล็กก็หอบแล้วครับ ดูครับ ดูรามอนเด็กเกอร์ต่อยสิครับ หมัดซ้ายหมัดขวานี่ น้ำหนักเท่ากันเลยครับเอาต่างคนต่างโดนโอ้โห โอ้ยผู้บรรยายก็ดูมวยเพลินครับลืมนึกถึงกรรมการครับแหม่ส่งความคิดถึงไปถึงท่านหน่อยครับ พี่บูธคอมแบทของเราครับกมลสมีเปรมบัดนี้เสียชีวิตไปแล้วครับและนี่ครับดอกที่ซุปเปอร์เล็กโดนครับโดนถึงนับครับ พยายามพยุงตัวขึ้นมาแล้วสู้ต่อครับโดนอีกชุดหนึ่งครับ โอ้โหรามอนเด็กเกอร์นี่ วินาทีทองนี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะครับ นักชกของเรานะครับที่จะต่อยกับเขานี่ต้องเตรียมทำการบ้านอย่างดีครับเจริญทองครับ ดูแล้วจดจำไว้เลยครับเขาออกหมัดอย่างไรครับกันหมัดอย่างไรครับโอ้โหดูครับ โอ้โหหัวจิตหัวใจของฝรั่งตัวนี้นี่ ไม่ใช่หมูนะครับหินดีๆนี่เอง ชมกันต่อครับยกที่3โอ้โหเจียนไปเจียนอยู่ครับ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนของก็เลยเป็นแฟนชาวไทยนะครับก็ต้องให้กำลังใจ นักชกของเราหน่อยครับดูว่าเจริญทองนี่เจอกับฝรั่งตัวนี้เป็นอย่างไรครับ พร้อมกับนักชกอีก7ชาติเดินครับลุกไล่แล้วซุปเปอร์เล็ก เอาคืนครับ เขาโดนนับอยู่นะครับลูกนับยังค้ำอยู่ท่านผู้ชมดูแล้วให้คะแนนไปด้วยครับมวยคู่นี้ต่อยกันได้ดุเดือดครับถึงเลือดจริงๆ โดนแล้วครับเต็กเกอร์ ตัวชักเริ่มจะงอๆแล้วครับโดนเข่าอีกชุดหนึ่ง แข้งขวาเตะกระเด็นเลยครับเตะกระเด็นเลยหมดยก อวมอรไทย ชมกันต่อเลยครับราคานั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เราเป็นต่อแน่ครับได้เปรียบแน่นอนอยู่แล้วต่อยในบ้านเราครับที่ลุมพินีนะครับมวยคู่นี้วันนั้นคนแน่นมากครับปี2533ครับเดือนสิงหาคม เริ่มแล้วครับ เริ่มจะยุบให้เห็นแล้วครับโดนเข้าไปเยอะเหมือนกันครับรามอนแต่ว่าต้องระวังนะครับซุปเปอร์เล็ก พบแพทย์แล้วครับกรรมการกมลสมิเปรมครับเรียกเด็กเกอร์เข้ามุมครับอ้าวพี่เลี้ยงฝรั่งคิดว่า กรรมการให้มาเช็ดเลือดเปล่าครับเขาเรียกแพทย์โอ้โหเดี๋ยวคุณอยู่เดี๋ยวก่อนให้แพทย์สนามดูบาดแผลก่อนเลือดออกมากเหลือเกินชกได้ไหม ชกได้ เลือดออกเยอะครับบาดแผลไม่อันตรายสู้กันต่อครับ ราคาเราได้เปรียบนะครับตอนนี้ถึงแม้จะโดนนับแต่ว่าโดนยำไปยกกว่าๆนี่ เริ่มจะแผ่วให้เห็นแล้วครับเสียงตีตีแล้วครับหมายถึงว่าจะให้มวยของเราครับซุปเปอร์เล็ก กระชากลงมาตีครับ ให้ยูรับประทานเข่าของไอ กดลงมาตีได้ไหมแม่แต่ว่าตัวก็เตี้ยกว่าครับเล็กกว่าลำบากเหมือนกันครับตีในไม่ได้ แต่โดนไปเยอะครับ โดนทั้งหมัดโดนทั้งแข้งขวานี่ ชายโครงด้านซ้ายของไอ้ผมทองนี่รวนไปแล้วครับหมดยก ดูอีกยกครับยกสุดท้ายยกที่5มีแรงฮึดหรือเปล่าครับรามอน เด็กเกอร์ พูดถึงราคาต่อรองเรานี่ได้เปรียบไปไกลแล้วนะครับเอาครับโอ้โห ดอกนี้กรรมการก็เตือนว่าอย่านะอย่าไปซ้ำเขาอย่าไปซ้ำเติมเขาเขาล้มแล้วมันจะเสียหายเราเป็นเจ้าตำรับครับเป็นเจ้าตำรับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยไปซ้ำเติมคู่ต่อสู้นี่เดี๋ยวแหมไอ้ต่างชาติเขา ทำนองนั้นแหละครับ สาดแข้งดูครับ โดนไปเยอะยังมีพลังแข้งครับสาดแข้งอ้าวอย่างนี้ก็สวยสิครับ คุณยูเตะหลุดนี่ต้องโดนแข้งของไอ ปับ เกี่ยวแม่ เกี่ยวแล้วจะยกสาด ซุปเปอร์เล็กนี่ตั้งใจจะเตะยอดหน้าหรือเปล่าครับ เรียกแค้นกลับคืนครับในฐานะที่ตัวเองโดนเขาเตะปลายคางถึงนับ หมดสภาพแล้วครับอย่างนี้ เลือดออกเยอะด้วยครับ แม่แต่หัวใจนี่โอ้โหต้องยอมรับเลยครับฝรั่งตัวนี้ มหาหินจริงๆครับ ใครที่จะเอาชนะรามอน เด็กเกอร์ได้นี่ไม่ธรรมดาครับต้องเตรียมทำการบ้านมาอย่างดีโดยเฉพาะ พลังของความแข็งแกร่งนั้นต้องเยี่ยมยอดครับเกิน 100% ครับ ซ้อมมา 80% 70% นี่หงายท้องแน่ครับมีสิทธิ์หงายหลังผลึงได้เลยครับโดนหมัดเขาแล้วก็ ไปให้กำลังใจกันนะครับ มาถึงตรงนี้แฟนมวยก็คงเห็นแล้วแล้วครับ เราถึงแม้ว่าจะโดนนับแต่ว่าสภาพของรามอน เด็กเกอร์นี่ก็ยอมรับสารภาพแล้วแหละครับ และมวยคู่นี้ก็ชกกันได้ชนิดดุเดือดละเลงเลือดคิดถึงบูธคอมแบทครับไม่น่าทำร้ายชีวิตตัวเอง ขอดวงวิญญาณจงไปสู่สุคติเถอะครับ